อันนี้กรีดไล่เราเหรอ
เอางี้พอใจไหมเสียงแค่นี้หรืออยากได้มากกว่านี้ให้นักล่าฝันตัดสินละกัน
เมื่อกี้ไม่ได้ยินค่ะ
งั้นอย่างนี้ต้องเอาใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ดิวบอกนอกจากไม่ได้ยินแล้วดิวไม่ได้ฟังด้วยนะเมื่อกี้เตรียมบูมกันอยู่ เดี๋ยวให้ตัดสินว่าดังแค่ไหนผมให้พวกคุณให้สัญญาณให้แฟนคลับ
ขอเลยขอเลย
เชิญค่ะพี่แอน
หนึ่งสองสาม
ทำไมดังเฉพาะกลุ่มแอ้นล่ะ
นี่มันจบก็แอ้นเป็นคนขอใช่ไหม
ก็วอร์มเสียงไว้ก็เดี๋ยว AF9 ก็ลงสมัคร
โอ้โห วอร์มกันข้ามปีอย่างนี้เลยบ้านอื่นเสียงน้อยหน้าจังเลยอันไหนขอเสียงบ้านตัวเองหน่อยซิดิวครับ
one two three
ขอความพร้อมเพรียงกันอีกรอบได้ไหม พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับบูมของสามสาวได้เลย
แอนบองตองเติบค่ะ
เดี๋ยวดิ ดิวซุ่มซ่ามเสื้อซ่าค่ะ
เนื้อหาป้าปิค่ะ
พวกเราสามสาว AF8
รายการ
ขอใหม่ได้ปะ เอาใหม่ได้ปะเอาขอใหม่ขอใหม่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอาใหม่ใช่ไหม
แฟนคลับแต่ละบ้านบอกว่าฉันกรี๊ดคอแทบแตก
อึ้งเลย
อยากดูความสามัคคีกันบ้างนี่เข้ามากันตั้งเยอะก็ยังพร้อมกันเลยนี่แค่3คนเองขออีกหนึ่งรอบ
ปกติโดนบูมไงไม่เคยไปบูมใครอ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไปเลย
5 4 3 2 พี่เราด้วยเรา โอเค
โอเคอ่ะ พร้อม
สามสาว AF8 รายการ
ทำไมผมไม่ได้เห็นภาพแบบตอนแรก หายไปไหนแล้วล่ะ
ก็ ของดีมีครั้งเดียว
ลักษณะว่าจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ลดไปแล้วก็โอเค
ผมถามแฟนๆดีกว่า เอาอีกป่ะหรือว่าแค่นี้พอแล้ว เอาอีก ไม่พอเขาอยากได้อีกรอบนึงแบบเต็มๆเลย เต็มๆเลยให้ fan service ให้
เปลี่ยนท่าได้ไหม
มาดูหน่อย
ได้
ขอแรงๆได้นี่ขอแรงๆขอแรงๆนะฮะ อยากดูอีกรอบหนึ่งเอางี้
ให้ตบมือเป็นจังหวะได้ไหม
นับพร้อมๆกันดีกว่านับ1 2 3แล้วเดี๋ยวนักล่าฝันจะบูมให้ดูพร้อมๆกันนับเลยครับ
1 2 3 แอนบองตองตับ
เหนอฮาป้าปิ๊กค่ะ
สามสาว AF8 ไร
ยังมีเสียงกันบ้างนิดนึง
มันค่อยแสดงให้เห็นถึงความสามัคคี เหมือนคนในบ้านเดียวกันหน่อยนะฮะด้วย fan service นะครับเล็กๆน้อยๆทีนี้เนี่ยงานใหญ่รออยู่เพราะว่าสามสาวต้องตัดสินแจกรางวัลให้แฟนคลับที่ดูให้พวกคุณเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรามี 3 รางวัลใช่ไหม
ใช่
สามรางวัลด้วยกันนะฮะให้กับ 3 คนเท่านั้นนะครับ เลือกตามลำดับในการบูมเลยแอ้นเลือกก่อนคนแรกครับ เลือกมารับรางวัลด้านหน้าเลยนะ
พี่ใครอยากได้คะ พี่เลือก พี่เลือกเหรอคะ
เลือกเลย
แต่สองรอบไม่เหมือนกันอ่ะ
แอ้นเลือกหนึ่งคนนะครับ
พี่ขอเสียงค่ะขอเสียง
พี่ออยพี่ออยไม่เกี่ยว
พี่คะนี่ของหนูขอหลับตาเลือกนะคะพิว
พี่พัด
ออย
ออย
ออย